อ่ะตอนนี้มีเกมให้เล่นดูเกมนี้ดีฝ่า อ่า เห็นอะไรบ้าง ตัวนี้ตัวอะไร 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 นี่เลขอะไร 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 เลขอะไรนะ เอาละ คุณครูจะมีตัวเลขมาให้อีก อ่าดูดีๆดูดีๆยัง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 ไม่ได้อธิบายเลยว่าจะให้ทำอะไรเห็นไหมคะช่องนี้ ช่องนี้ เลขอะไร เลขสี่ ภาษาอังกฤษว่าไงเลขสี่อะ four four อ่า four ช่องนี้เลขอะไร เลขหกภาษาอังกฤษว่าไง six เลขนี้เลขอะไร สามภาษาอังกฤษว่าไง three เลขนี้เลขอะไร เก้าภาษาอังกฤษว่าอะไร อ้าวเก้าอะไรมันจะเป็น ten ล่ะ เก้าคืออะไร nine อ้าวคุณครูอยากรู้ว่าในเนี้ย เลขอะไรมันหายไป เลขอะไรหายไป ใครรู้ใครรู้ยกมือ อ้าวเลข ใครว่าเลขแปดหายไป แปดภาษาอังกฤษว่าไง แปดภาษาอังกฤษว่าไง เอกอ่า นี่จะให้ทายจะเล่นเป็นไหมเนี่ย เล่นแล้วไม่ตั้งใจจะรู้เรื่องเหรอ ผู้หญิงนะเขาตั้งใจดีแต่ผู้ชายนะไม่ตั้งใจแล้วจะรู้เรื่องไหม ก็ไม่รู้เรื่องผู้หญิงอยากเล่นไหม อ้าวนั้นเราให้ผู้หญิงเล่นก่อน ดีไหม อ่ะตอนนี้บอกคุณครูว่า เอาอันนี้ดีฟ้าอันนี้เอาให้ดูอีกอันหนึ่งให้ดูอีกอันหนึ่ง อ้าวบอกคุณครูว่า A A หนึ่งเนี่ย A หนึ่งเนี่ยเลขอะไร A หนึ่งเลขอะไร อ่าแต่ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษอ้าว A หนึ่ง A หนึ่งคืออะไร เลขอะไรนั่นน่ะ เนี่ยช่องเนี้ยเลขอะไร ช่องเนี้ยเลขอะไร อ่า เลขสี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรล่ะ one two three four ก็ต้องบอกว่า four ต่อไป A A สองเลขอะไร เลขหกภาษาอังกฤษว่าไง อ่า ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ ได้ไหมคะ เอาใหม่ อ้าว ช่องนี้เลขอะไร พูดเป็นภาษาอังกฤษ อ๋อ อันนี้ล่ะ nine อันนี้ล่ะ one อันนี้ล่ะ seven อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ five อันนี้ล่ะ two อันนี้ล่ะ three อันนี้ล่ะ อ่าไล่ไล่ไล่ six โอเคอ่ะพอได้ เรามาร้องเพลงกันดีกว่า มาเพลงนี้เพลงนี้ one to ten song มาร้องเพลงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ฟังเพลง เอาละฟังนะแล้วเดี๋ยวร้องแล้วเดี๋ยวมาเต้นกันอ่าฟังเพลงนี้นะ แล้วเดี๋ยวบอกคุณครูว่าได้ยินเสียงอะไรบ้าง ได้ยินคำว่าอะไรบ้าง อ่าเงียบเสียงฟังก่อน
One, two, three, four, five, six, seven.
ฟังนะได้ยินอะไร
I can tell you now. I can sing and I can
ยังไม่ต้องเต้นฟังก่อน
count from one to ten.
อ้าว one two three four five six seven eight nine ten I can tell you now
I can sing.
I can count I can count from one to ten ได้ยินอะไร five อ้าวร้องตาม
Nine, ten, I can tell you now.
I can sing and I can count I can count from one to ten
One, two,
three four five six seven eight nine ten
I can tell you now.
I can sing and I can count I can count from one to ten อ้าว เต้นดีฝ่า มี one ถึง ten แค่นั้นเอง one two three อ่ะไหมอ้าวฟังใหม่ค่ะ ฟังไปด้วยแล้วออกเสียงตามไปด้วยเร็วค่ะ อ่าเอามือถ้าหนึ่งถ้าได้ยินเสียงวันก็ชูมาหนึ่ง one two three four five six seven eight nine ten I can tell you now can sing and I can count I can count from one to ten อ้าว one two three four five six seven eight nine ten I can tell you now
I can sing
and I can count I can count from one to ten
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. I can tell you now. I can sing and I can count. I can count from one to ten.
อ้าวให้เต้นเลยเต้นตามใจ eight nine ten I can tell you now I can sing and I can count I can count from one to ten อ้าวนั่งที่อ้าวเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนั่งตัวตรงก่อนค่ะอ่านั่งตัวตรงเดี๋ยวใครนั่งเรียบร้อยแล้วฟังดีจะให้เล่นเกมแข่งกับเพื่อนคนไหนคุยอยู่ไม่ให้เล่นส่งคืนคุณครูตาอะไรคะขนมหกปล่อยไว้ก่อนใครทำของหนูหกล่ะอ๋อเขาไม่ให้เอาขนมเข้ามาในห้องออกอากาศนะอ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคอ่ามาดูอันนี้ค่ะหนึ่งถึงสิบนับได้ยังได้แล้วเดี๋ยวเราจะแข่งระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายให้นับจำนวนขอตัวแทนไปทางด้วยนะขอตัวแทนผู้หญิงอ้าวคนนี้เขายกมือก่อนเลยอ้าวคนน้อยคนน้อยมาอ่าคนน้อยมานะโอ้ยโทษจะนับวันถึงเทนนับด้วยมือด้วยแล้วก็ออกเสียงด้วยไหวไหมไหวไหมคะเอาผู้ช่วยไหมเอาเพื่อนมาช่วยไหมอ้าวเอาเอาเขาบอกเอาไม่ต้องไม่ต้องหนูอยากได้ใครเป็นผู้ช่วยหนูไปเอามาคนหนึ่งอ่าคนอื่นนั่งลงเอามาค่ะเอาละหนูอยากได้ผู้ช่วยอีกไหมอ้าวหนูไปเอามาอีกคนเอาคนที่ตั้งใจนะไปอ่ะหนูอยากได้ผู้ช่วยอีกไหมคะอ่ะไปเอามาอีกคนหนึ่งอ่า อ่ะเราได้เยอะแล้วเราพอแล้ว คนอื่นนั่งลงคนอื่นนะนั่งลงเอาเสื้อใส่ให้เรียบร้อยอ่านับหนึ่งถึงคุณครูนั่งนะ อ่าคุณครูนั่ง นับหนึ่งถึงสิบ มือด้วยออกเสียงด้วยโอเคไหมคะอ่าถ้าโอเค พร้อมกันนะถ้าคุณครูบอกว่า go go เมื่อไหร่นับเลย ถ้าคุณครูบอกอย่างอื่นไม่ต้องนับเช่นคุณครูบอกว่า หนึ่งสองสาม go นับเลย นับ one two three เลยถ้าครูบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีคำว่า go ไม่ต้องนับ โอเคไหมคะอ่าพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนนิดนึง อ่าพร้อมนะคะ one two three go one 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 เห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ถ้ามีคำว่า go เมื่อไหร่นับเลยนะ one two go
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ทำไมอ่ะแล้วทำไม ten ถึงถึงแค่นี้อ่ะ ทำไม ten ถึงแค่นี้อ่ะ ten แค่นี้ถูกไหมไม่ถูกเอาใหม่ต้องนับสินี่อย่างงี้ one two three four five six seven eight nine ten แบบนี้ มันต้องพร้อมกันเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ต้องมีคำว่า go ก่อน go
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ค้างไว้ใครขยิบตาแพ้ ตอนนี้เวลา ten เนี่ยต้องย่อตัวด้วย ten แล้วก็มือไปข้างหน้าแบบนี้อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่ อ้าวพร้อมยังเอาใหม่ go
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
เอาค้างไว้ค้างไว้ โอ้ อ้าวเก่งมากก็จะแฮนให้เพื่อนด้วยโอเคอ้าว เดี๋ยวคุณครูจะเรียกอีกหนึ่งชุด เดี๋ยวหาคนเรียบร้อยก่อนใครนั่งตั้งใจดีเอ่ย อ้าวหนุ่มน้อยอ่ะมาระวังสะดุดลูก อยากได้ผู้ช่วยไหมอ้าวไปเอามาคน เอาคนที่ไม่ซ้ำกับเมื่อกี้นะ อ้าวผู้หญิงมา อยากได้ผู้ช่วยไหมคะอ่ะไปตามมาคนไหนออกแล้วเราไม่เอานะ อ่า
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วจ้าออกแล้วโอเค
อ่ายืนเลยยืน
คนเก่าเนี่ย
ไปเอามาอีกคนหนึ่ง อ่ามาสามคน อ่ายืน เอาละ พร้อมยังนับนับหนึ่งถึงสิบ one ถึง ten โอเค อ่าต้องมีคำว่า go แล้วค่อยนับ ยังคุณครูนับเอง ไม่ไม่ไม่ใครพูดใครพูดแซงไม่น่ารัก ใครพูดแซงไม่น่ารัก เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วลิ้นกุด เพราะว่าต้องให้ผู้ใหญ่พูดเองก่อนใช่ไหมพอถึงคราวเด็กๆถึงจะพูดใช่ไหมถ้ามาพูดแซงกับคุณครูไม่ได้กลับไปลิ้นกุดแน่เลย โอ้ไม่ช่วยด้วยนะ อ้าวล่ะค่ะพร้อมหรือยังลูก อ้าวพร้อมแล้ว go โอ้ยขออีกรอบหนึ่งค่ะ ยัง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 ไม่มีคำว่า go เลย go ค้างไว้ค้างไว้ เดี๋ยวเรา โห สมาธิดีมากเลยโอเคค่ะแชร์ให้เพื่อนค่ะ ช่างเพื่อนเถอะเพื่อนก็แอบกระพริบบ้างก็ไม่เป็นไรเอาละค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องจำนวนแล้วเราก็ทำไมคะบอกเกี่ยวกับอายุจำได้ไหมถ้าเราบอกเกี่ยวกับอายุเมื่อวานเราบอกว่า I'm seven I'm seven ฉันอายุเจ็ดขวบ I'm seven year old เอาพูดตามคุณครูสิคะ I'm seven years old I'm seven years old อ่าฉันอายุเจ็ด เจ็ดขวบหรือเจ็ดปีนะคะเอาอีกครั้งหนึ่ง I'm I'm seven years old I'm seven years old นั่งดีๆ เหนื่อยแล้ว อ้าว ถ้าเหนื่อยแล้ววันนี้ไม่มีการบ้าน แต่ให้ไปฝึก A โทษค่ะฝึก one two three four five six seven eight nine ten ได้ไหมคะ ได้นะคะ แล้ววัน วันพุธ วันพุธหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ time up หมดเวลาแล้วก็คงกล่าวคำว่า goodbye ค่ะ อ้าว หัวหน้าบอก stand up อ่า เด็กๆบอกว่า thank you teacher thank you teacher อ้าวพูดพร้อมกัน thank you teacher.